อ
ก็ไม่มีหรอกเพราะว่ามันมาจากข้างหลัง
ทีนี้ไปดูเท่าไหร่ก็ไม่มีแฟนหนูก็เลยเดินลองเดินอ้อมอ้อมไปดูข้างหลังก็ถึงได้ไปเจอกระเป๋าหนู
อ่า อ่า อ่าก็คือทิ้งหลักฐานไว้อยู่
แล้วก็ไปเจอช่อง แล้วก็ไปเจอ
ใช่แล้วทิ้งกระเป๋าหนูไว้
ช่องประตู
อ่าแล้วรู้ตอนไหนว่า
ข้างหลัง
มีห้องอื่นโดนด้วย
ทีนี้พอนั่นเสร็จแล้วเขาก็ให้หนูรอและเพื่อจะแจ้งความใช่ไหมคะหนูก็เลยไปนั่งรอหน้าห้องกับพวกยามเนี่ยแหละ
อ่า อ่า
ทีนี้หนูก็กล่าวว่าห้องข้างๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาตื่นขึ้นมาหนูจะถามเขาว่าพี่คืนนี้เมื่อคืนนี้พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ครับ
แต่พอเขาเปิดมาปุ๊บเขาก็ถามกับเจ้าหน้าที่โรงแรมว่าที่เนี่ยรักษาความความปลอดภัยได้ดีขนาดไหน ของผมหายหมดเลยเขาพูดอย่างนี้อ้าวพวกหนูก็เลยตกใจก็เลยถามว่าอะไรมั่งพี่เฉพาะทองก็สิบเอ็ดบาท
อืม ครับ อืม
สร้อยอะไรต่ออะไรของเขาอุ้ย
ครับ
หนูก็เลยตกใจ
อ่า
ก็กลายเป็นว่าหนูสองคนเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยโทรแจ้งความพอแจ้งความตำรวจก็มาพิสูจน์ลายนิ้วมงนิ้วมือพิสูจน์อะไรต่ออะไร
อ่า ครับอ่า อ่า ก็คือยังจับไม่ได้ทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
กล้องก็ไม่มี
ครับ
ค่ะ
แล้วข้างนอกก็เขาไปไล่เก็บกล้องข้างนอกอะไรบ้างหรือยัง
เขาบอกว่าเสียตอนนั้นก็พาแฟนหนูเดินไปด้วยเขาบอกว่าเสีย
เหรอ อ่า
ไป
หมด
ไปที่ร้านบิ๊กไบค์
ไปขอตรงไหนก็ไม่ให้
แล้วโรงแรมรับผิดชอบมาเท่าไหร่
ไม่ได้รับผิดชอบ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกรอให้ได้คนร้ายก่อน
รอทำไมอ่ะ
ครับ
หนูก็ไม่รู้
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ก็ไม่เกี่ยวกันนะ
ครับ
เป็นเรื่องความรับผิดชอบของโรงแรมนี่
ครับ
ต้องรออย่างเดียวเหรอเราถามไปตอนไหน
ครับผม
หนูก่อนที่ว่าพี่ปออีกคนนะคะที่ว่าหายด้วยกัน
อ่า
หนูโทรหนูลงมาแจ้งเนี่ยหนูลงมาสังขะจากสังขะมาเมืองหนูก็เลยโทรหาเจ้าของ
ครับครับ
หนูโทรถามว่าเฮียเรื่องไปถึงไหนอะไรแล้วแกบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยผมได้ไปคุยกับตำรวจมาเขาบอกว่าที่เมืองน่ะคือพิสูจน์อะไรไม่ได้เลย
อ่าอ่า ครับ
ต้องรอจากที่นครปฐมอย่างเดียว อ่ะ
นครปฐมคือ
พิสูจน์หลักฐานที่นครปฐม
อ๋อ
ทีนี้หนูก็เลยถามว่าเฮีย
ส่งพิสูจน์หลักฐาน อ่า
อ่าว่าหนูต้องรอนานแค่ไหนเขาบอกอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้อาจจะสองเดือนสามเดือน อ้าวเฮียถ้าอย่างนั้น อย่างพวกหนูก็คือต้องรออย่างเดียวใช่ไหมคะบอกใช่
อ่า ฮะ ครับ อืม
เขาบอกว่า
ทีนี้หนูก็เลยไม่รู้จะทำไงหนูก็เลยโทรคุยกับพี่ปอ พี่ปอบอกพี่เจี๊ยบถ้างั้นเดี๋ยวรอผมผมจะมา
อ่า ครับ
อ่าแกก็เลยมาแกก็เลยมามาคุยกับตำรวจอะไรต่ออะไรให้เราเพราะหนูบอกเลยว่าหนูสองคนหนูไม่มีปัญญาจ้างทนายหรอก
อืม ครับครับ
และเงินมันแค่เจ็ดแปดพันแต่ถามว่ามันเยอะไหมเยอะแต่จะให้หนูไปจ้างทนายมาฟ้องเจ้าของโรงแรมหนูไม่ใช่
อ่า ครับ อ่า
พี่ปอคนที่หายด้วยกันบอกไม่ต้องกลัวพี่ผมไม่ทิ้งพี่หรอก
ไม่คุ้มไม่คุ้มค่า
เออ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมฟ้องพี่มาด้วยกัน
ได้ได้เงินคืนมาก็ไม่คุ้มค่าทนาย
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
หนูก็เลย
ผม
แล้วทีนี้ได้กลับไปพักที่นี่อีกไหม
ว่างี้ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่ได้ไปพักแล้วเราไปไปพักที่อื่นอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้ค่ะทีนี้มาพักบ้านพี่สาว
ก็ เรามาบ้านพี่สาวผม
อ่าครับ
คือกลัว
เราเราไปพักมากี่ครั้งแล้วโรงโรงแรมเนี้ย
สองปีนะครับร่วมสองปีนะครับ
ร่วมสองปีอะ
ครับ
กี่กี่ครั้งอ่ะ
อู้
โอ้โหนับไปถ้วนเลยครับ
เออ
ทุกทุกอาทิตย์เหรอ
บางทีผมเข้ามาพัก
หนูมาทีเป็นสิบสิบวันนะคะ
บางทีสิบวันบางทีห้าวัน
อ๋อ
เจ็ดวัน
บางทีอาทิตย์หนึ่ง
เออ
ที่ว่าเดือนหนึ่งมา
เรียกว่าหนูสนิทกับ
ครับผม
ทุกอาทิตย์
พนักงานในนั้นเลยอ่ะเขารู้เลย
ครับ
รู้จักรู้จักกันหมดเลย
ว่าหนูมาจะต้องนอนห้องนี้
เออ
ใช่ครับผม
ห้องนี้ประจำด้วย
ครับ
อ่า
ครับ
หนูไม่พักวีหนึ่งก็วีสอง
ผมจะ หนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์สองสองห้องเนี่ยที่ผมจะพัก
อ่าอ่า ครับ แล้ว ก่อนหน้านี้รู้ไหมเคยมีคนมาขโมยของบ้างไหมก่อนหน้าเคสเราไม่มีข้อมูลเลย
ไม่รู้เราไม่เราไม่รู้เราไม่เคยรู้
ครับผม
อ่า
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
พอมารู้ก็กับเราเลยเจอเจอเลย
เพิ่ง ใช่ครับผมครับ
แต่ถามว่าเขาดูแลเราดีไหมพนักงานเขาดูแลเราดี
ดูแลบริการเราดี
ครับผม
อ่าหนูถึงได้ชอบแล้วมันเงียบ
ใจใส่ เออเงียบ
ครับ
อ่า
สงบเราก็เลยใช้บริการเขาประจ
ใช่ ใช่ค่ะหนูก็เลยใช้บริการประ
ครับ
ำแล้วห้องห้องพักอันเนี้ยเราอยู่ประจำแต่และไอ้ช่องที่ที่ที่เรียกว่าหน้าต่างเนี้ย
จำ หน้าต่าง
ครับ
เราไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ข้างในเนี่ยเรามองแล้วมัน
เราก็คิด
ไม่
เป็น
เห็นอะไร
เห็นไม่รู้
กระจก
มันเป็นกระจก
เรื่องเลยเป็นกระจกเงาครับ
เป็นกระจกเงาเลย
ก็ ก็คือเปิดเปิดจากข้างในไม่ได้อะ
ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ได้
ต้องเปิดจากข้างนอกอย่างเดียวแล้วแล้วมันจะหนีเมียน้อยยังไงอะ
ครับ
เออ
หนูก็ไม่เข้าใจว่าเขาให้หนี
ก็
ไม่มัน
เมียน้อยก็คือ
เออ
มันมันก็ต้องเปิด
พวกเขาก็คงจะไปเปิดให้
เออ
มันต้องเปิดเข้าเปิดออกได้สิ
คงจะเจ้าของ
มันก็ต้องหนีเองได้สิ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
ได้
ไอ้เปิดข้างในไม่ได้เปิดได้
วัน
ได้ลองเปิดไหมได้
แต่ข้างนอก
ผมก็เคยถามเขา
ลองเปิดไหม ลองเปิดดูไหม
ที่ผมมาเจอใช่ไหม
เออ
ผมก็ถามเขาว่าอ้าวแล้วเวลากเมียน้อยหนีจะต้องทำยังไงเขาบอกพวกผมนี่แหละเป็น
อืม
เปิดให้
มาเปิดให้
คนไปเปิดให้ใช่
อ๋อ
เขาบอกเอาไว้รับเด็ก
ครับผม
sideline sideline มันคืออะไรคะ
sideline
อ่า
อ่า
อ๋อเด็ก sideline ก็เด็กรับงานพิเศษ
อ่านั่นแหละ
ครับ
พามานอนด้วยอย่างนี้
อ่า
ครับ
เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่าภรรยาหลวงรู้ มาปุ๊บ พวกอ่าเด็กในโรงแรมก็จะมาบอกเคาะบอกใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วเขาก็จะไปเปิดให้
แล้วก็เปิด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 ช่องพิเศษตรงนี้ให้
ใช่
เนี่ยข้างข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยข้างใน
อ๋อนี่ครับ
ครับผมข้างในจะเป็นกระจกแบบนี้
ข้างในเป็นกระจกอย่างนี้เลย
ครับผม
อืม เนี่ยนะอันนี้อันนี้เรายืนถ่ายเนี่ยภาพเราสะท้อนมาเลยเนี่ยเนี่ย
ครับ ครับผม
ใช่ไหม ข้างในมองเห็นเป็นกระจกอย่างนี้
ครับผม
ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นเป็นกระจกเราไปอยู่มาใช้บริการห้องนี้มาสองปีไม่รู้เลยว่าเป็นเป็นห้อง
ข้างในห้องเลยนะครับ ครับ ใช่ ใช่
แล้วและ
พูด